สวัสดีครับวันนี้พามาชมการทำลาบปลาตองสูตรดั้งเดิม สูตรบ้านๆนะครับโอ้ยปลาตองกรายโตบักใหญ่จากดาวเขาละ พีหนังมันขึ้นมาบนยอดหนังมัน อ๋อใหญ่ขนาดเลยปลาตัวนี้ครับ คุณนะครับ5 ดาวครับโคราชไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ อ๋อแน่นอนขนาดเลย ผมเป็นคนพายเรือให้ครับเมื่อคืนนี้ แน่นอนมาก เนื้อเต็มๆเลย ใส่ตู้เย็นมาเลยจากแข็งๆพี่น้อง แน่นอนเลย น้องข้าวครับปลาตองน้องข้าว หนังมันแต่ละนั่นเนาะ
ครับผม
โคลาว่าสูตรใหม่ว่าสั่นต้องแช่มันแข็งแต่มันเอาเนื้อออกง่ายครับ
ครับผม
มันบ่แหลว เออมันเป็นไอเดียความคิดดีเลย เดี๋ยวค่อยไปแช่น้ำใหม่มันบ่
ครับผม
โอ้ในเนื้อหลายขนาดนี้ ต้มน้ำอุ่นแล้วบ่ต้มน้ำปลาร้าแล้วบ่ ต้มน้ำปลาแดก ใส่หลายตัวใดแข็งได้หลายเด้ครับปลาตอง
แม่นครับถึงไปในตัวเลย
เนื้อมันแปลกอยู่ในปลา
ครับผม
นี่ครับเทคนิคการเอาเนื้อออกนะครับเด้อ เทคนิคการเอาเนื้อปลาตองออกจากหนังของมัน หรือปลากรายปลากราย เอาช้อนเท่านี้แหละครับช้อนแกงเรานี่แหละขูดออกง่ายๆ เอาเดียวก็แล้วเนาะ
ครับผม
นั่น อ่ะ เอาหม้อสิได้ต้มหม้อ หม้อใหญ่นี่บ่ อ๋อ
นี่ครับ เอาเดี๋ยวเราจะมาต่อจังหวะลาบครับผมตอนนี้เอาเนื้อออกก่อนนะครับ นี่ป้านอมนะครับเป็นแม่ครัว ตอนนี้ต้มหัวปลาอยู่
เออ
ต้มน้ำซุป โอ้โหใส่ปลาร้าครับ สูตรดั้งเดิมของเรา
ผู้เดียวแล้วมันน้อย
ใช้เนื้อปลาเนื้อปลา นี่เนื้อปลา แช่น้ำอีกบ่ให้มันนุ่มบ่พอถึงน้ำอุ่นมันก็นุ่มอีกเนาะ
โคกโคกตัวนั้นพ่อบ่
เอาโคกใหญ่โคกใหญ่
นี่ข้างหลัง นี่หยัง
ต้มน้ำซุปก่อนเปิดไฟให้แรงขึ้นอีก
โอ้ย
ฮะ
ปลาเบียร์เอาเบียร์เลย เอาไปยินมา
หมักลูก
ปลาเบียร์ต้องหาเก็บเอาค่ะ
เก็บเอาครับนี่ทางด้าน
ได้ปลาเบียร์ ถามกูกูก็บ่ได้เก็บไว้แล้วปลาเบียร์
เก็บเอาเลยครับนี่นั่นแหละ
มึงนี่ โอ้มึงก็หาเก็บเอาตัวอยู่กันอาญาแห่งหลาย
หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วบัดนี้
อยู่เพื่อนอาญาแห่งหลายมึง
เนื้อปลาหลายขนาดครับพี่น้องโอ้หลายปลานี้ได้หลายขนาดนี้ใส่น้ำอุ่นหลายๆแห้งได้หลายครับ เอารอสักหน่อยครับรอสักหน่อย ต้องโขกใส่โคกก่อนเนาะตำให้ละเอียดแล้วก็เติมน้ำอุ่นเรื่อยๆกูเรียงขวดลงแม่นแทนปากมัน โอ้หลายขนาดเลยปลาตัวนี้ ได้เยอะมากครับเพื่อนๆ ปลาแท้ๆเลยครับไม่มีแป้งผสมนะ ถ้าอยู่ในตลาดถ้าเราไปซื้อเนี่ยมันจะมีแป้งผสม โขกไปเรื่อยๆถ้ามันเหนียวก็เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำอุ่นน้ำต้มปลาร้าต้มหัวปลา คุเรื่องคุเรื่องเลย อย่างเงี้ย ตลาดแน่นอนเลย
คุรีคุรี
คุเลคุเล ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเหนียวมันหนืดก็เติมน้ำเข้าไปได้เยอะ เดี๋ยว มาลุ้นกันต่อนะครับ เป็นข้าวคั่วแล้วครับพี่น้อง
บ่เผ็ด
หอมดิน้อยโพดหอมนะหั่นหลายๆ
มาพริกซ้ำเอามาผักหอมบ่เท่านั้นซะบ่
เดี๋ยวนี่
เออ
บุญนี้
ใส่
บุญว่าผักหอมเนาะหั่นลงมาหั่นมาหลายหลายๆเนี่ยมันบ่
นี่ยังหลายยังหลายอยู่
อันนี้หอมมันหลาย
สมดุลนะ ปลาเต็มครกเลย
ยายน้อมมาสดน้ำนี่เด้อ
โอ้ยายน้อมอย่าสดเลย
มันไม่ดีนะกินสดอ่ะ
กินดิบแท้ๆเพิ่นนั่นน่ะ
เนี่ยไปเยี่ยมกันได้
ไม่แนะนำนะไม่แนะนำ
ไม่แนะนำ
บ่คือเนื้อได้โองเอ้ย
มันเป็นลาบอีหยังมันเป็นลาบดิบหรือลาบ
เราต้องคั่วสุกเหมือนลาบดิบแล้วก็คั่วสุก
มันเป็นลาบดิบได้อันนี้นะ ขัวแล้วบัดนี้
โอ้จะลืมได้ผักใส่ผักชีลาวเลยได้นะ
เดี๋ยวจอมเดี๋ยวแยกออกระบบ
ผักชีลาว
เออ
โอ้ย หอมซี่กับผักชีลาวหอมซี่
ใส่แต่ผักบัวมันบ่แซ่บแล้วใส่หลายๆผัก
ชีลาวกับซี่แข็ง
ต้องแยกก่อนยายจอมไม่กิน
กูเรื่องกูเรื่อง
อันนี้ป้ากินได้บ่ผักเขียวเลื่อย
ผักบัญชีใบเลื่อยบ่ได้จักอันละ
บ่กิน
จักผักกินผักเดียวแต่ผักหอม
อ๋อ
กินแต่ผักต้นหอม
หอมบัว
ต้นหอม เอาใส่โลดหั่นเลยป้ากูแทงไว้แล้วพี่
เอาป้าแบ่งเราโคล่า
ป้าแบ่งและบ่
แบ่งแล้วหั่นเบอร์ร่วมกันโลดกูเฮ็ดให้สู้กินกับกูแบ่งไว้แล้วกูก็ใส่
แม่งแล้ว
เออป้า
โลด
เอามาเอาผักหอมมาหั่นใส่อีกโคราช
ครับ
กูจะเคยว่าสิบ่ใส่
หอม
ใส่ผักเลย
ให้ได้ใส่ให้
ๆเออใส่คู่อันเลยเนี่ยใบหอมป้อมหอมใบเลื่อยอยู่นี่ใส่เลย
อ่ะใส่ กูซิมละ
อันนั้นบ่ได้ตำบักหุ่งเนาะ
บ่ได้กินมื้อแลงพุ่นล่ะสิได้กินข้าวตำบักหุ่งอีกนะ
ใส่หลายๆมันจังกันคาว
กันข้าว
เออ กันข้าวได้ผักหอมพวกนั้นแต่หั้นเฮาบ่ข้าวเด้อเฮาบ่มัก
บ่มักคือบ่มักคือว่าแล้วเนาะ
เช่นหยัง
โอ้เหมือนงานเขาบ่ได้กินน้ำยาขนม
น้ำมันบ่พอ
มันคือเขาล่นอย่างกระดักกระดอน
ให้มันเย็น
โอ
โอ้ย
้
ขั้นตอนขั้นตอน
ตอนไหนมันเย็น
เราก็ตักขึ้นมาเทลงเอาไว้ให้อากาศแทรกเข้าไป บ่เห็นหยังกินแต่น้ำบวมน้ำปลา เทเครื่องหม้อเอาพักใส่
ที่บ่เฮ็ดยังยามแลงจนได้ทุ่มหนึ่งสองทุ่มบ่ได้กิน
เพื่อที่ได้กินที่
เพื่อสิได้กิน
เมื่อกี้มันบ่มีไฟ โอ้เรียบร้อยเอา
แต่ว่าต้มนี่บ่ได้ใส่ให้ป้าจอมหรอก
โอ้ยใส่รถเร็วกูบ่กินน้ำมึงดอกมึงใส่ลาบเพิ่นซี่แล้ว
ฮะ ต้มไหม
ต้มนั่นล่ะ
โอ้ใส่ห้าก็บ่กินอีก
บ่
โอ้
อ้าวเรียบร้อยครับ
แต่มึงเอามาใส่อันนี้แล้วก็คือ
ไปขัวซุกบัดนี้พี่น้องไปขัวซุกครับบัดนี้
ปานาง
โอ
โอ้
ได้ประโยชน์
้
เออหรือป้าจันไปของไป
เลยนะเนี่ย ปนอม
ป้านอม
มาแล้วครับผม
แต่ไม่นอม
ลาบปลาตอง
กับเขาว ดิวกับไอ
ลาบปลาตอง้ใหญ่
แคนดี้กินมาแล้วมีแค่นี้แหละเนี่ย
คนละไงเอาเอียไปบ่จะขึ้นเตียงวะ ยังยาก โอ้ผักกระเดาบ่อึดบ่อยากกินผักกระเดาแห้งอยู่บัดนี้
อะไรว่ามันเสีย
บุรีรัมย์ก็เฮ้ยบุรีรัมย์เขาจะเอาเก็บให้เป็นถุงเลย
แซ่บบ่ มัน บ่
ลืม
โอ้
บักฮุงหน่วยซัมพี่
มันมุ่งนะ
สามหน่วยลืมอีก
โอ้ยบ่ละเจตนาดอกแบบนั้น
บอกเขาเจ้าให้เอามากินอยู่พี่ลืมหมดทุกอย่างเลย
บ่ โอ้อันนี้ลาบดิบ
พยาการแล้วหิว
พริกเต็มต้นนะเก็บไปนะเก็บไปกิน
ลาบเหนียวครับอันนี้ ป้าน้อมกินผู้เดียวครับตัวนี้ครับ เจ้าน้อยก็เลยไปเยี่ยมกันนะครับผม <laughs> ตาเหลืองตาเหลือง
มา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 
แซ่บแซ่บครับ
ไหน
มา
บ่สนับสนุนในกินดิบเลยครับเด้อ
มา ย้ายออกมาย้ายออกมาเอา
อันนี้ต้มหัวครับเห็นแล้วบ่หัวปลาตองนะเห็นแล้วบ่นี่เห็นแล้วบ่นั่นๆๆ
โอ้
หัวปลาสวาย
โอ้ปลาตองกลาย
ย้ายออกมาเอาเอาพักเลยเฮ้ยพักใส่ใส่ใส่บัด
สุดยอดครับข
ทอดปลาหมึก
อบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม
อ่ะ นั่ง
ลาบปลาตองกายครับ
ทอดปลาหมึก ทอดปลาหมึกก็มีจานเดียว
เจ้าผู้อยู่
พักใส่ใส่บัด
เจ้าผู้อยู่เลยเอาไปเฮ็ด
พักใส่